คาดหน้าตกกาค่ะ น้องเขยเพิ่นมาคาดหน้าให้ ยายค่ะยายข้างข้างญาติๆกันนั่นแหละค่ะ คาดหน้าตกคาดหน้าตกกา หน้าเป็นหน้าซ้ายค่ะดำงามมันยังและหน้าเพิ่นเนาะ คาดหน้าตกกาจ้าพี่น้อง สูบน้ำมาจากนอกสาเพิ่นค่ะ <coughs> สูบน้ำมาจากนอกสาเพิ่นค่ะ สูบน้ำมาจากนอกสา พอดีค่ะน้ำเอาเจาะ เขากำลังงามค่ะ ปลูกกำลังงามค่ะ <coughs> ปลูกกำลังแทงหน่อจ้า อืม คราดค่ะคราด รถไถน้อยค่ะคราดรถไถน้อยค่ะ ใส่รถไถน้อยคราดเอาจ้า ใส่รถไถน้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ใส่รถไถน้อย ค่ะ ถ่ายบรรยากาศ คาดนาค่ะคาดนาจะหว่านกล้าโอ้จะหว่านกล้าค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนำ สมัยแต่กี้เนาะเพิ่นก็ใช้แต่รถไถน้อยนี่แหละค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นมีรถไถใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยใช้เป็นนาหว่านเอาค่ะหว่านเอาค่ะ อันนี้เพิ่นสิตกกล้าไว้ท่าดำจ้า บ๊ายบายจ้า